สวัสดีค่ะ วันนี้เจอูจะพาลูกค้ามาทดลองใช้รถขุด ยู ห้าห้า ที่บ้านขี้นาคอำเภอหล่มเก่านะคะ เราไปรับชมกันเลยจ้า
มามามาเลยจ้าที่คูโบต้าเพชรรุ่งพร้อมบริการ จะซื้อหรือว่าจะซ่อม จะซื้อหรือว่าจะซ่อมพวกเราพร้อมให้บริการคูโบต้าเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับทุกคนรู้จักไม่ต้องไปไกล
อีกอย่าดิอย่า
อะไรดีทุกคนไว้ใจไม่ต้องไปไกลบ้านเราใช่เลย
อย่าดีพอละอย่า
สอบถามลูกค้านะคะ หลังจากทดลองใช้ ยู ห้าห้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทดลองใช้
ก็นิ่มครับแรงด้วยแล้วก็แล้วก็แอร์เย็น
แอร์เย็น <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยเนาะไม่ร้อน
<laughs> ไม่ ไม่ไม่ร้อนไม่เครียด
อ๋อโอเคมีหวังที่จะซื้อคันนี้ไหม
ครับ นะถ้าใจก็อยากให้ลูกพี่ซื้อนะ
มีลุ้นไหมคะ โอเคอย่าเชียร์ช่วยกันค่ะยังไงขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
รถไม่ไว้
สำหรับลูกค้าที่อยากได้
ประมาณ เกินไม่เกินเดือน
รถขุดยู ห้าห้า นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะ
เดี๋ยวอยู่แค่นี้
ใช้ฟรี สามเดือนผ่อนนานสูงสุดแปดปีค่ะดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่
เรื่อย เหงือกนี่ไม่มีแล้วเหงือกอะไร
หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เจอูนะคะ
การเกษตรถ้ายังไม่เด็ดรถดำนาด้วยเป็นไง